ใช่ปลูกแบบนี้จะไปปลูกแล้วเวลาเราไปขายขายหัวละ20 30ก็เหมือนเราได้กระถางละ50-60
ว่าถ้าอัปเดตอ่ะ นั่นก็หวานหวานนั่นก็หวานหวานหน่อยได้ถ้าเท่ก็แบบหนักได้อันนั้นเหมือนพวก ศิลาเพชรอะไรพวกนั้นอะแต่เป็นคนใช้ปลูก
อ๋อไอเนี่ยศิลาเพชรนะชอบไหม
ได้แล้วพี่
นั่นนั่นน่ะจะได้ล้มจะได้แบบทำจำนวน
อ๋อทำไว้เลยศิลาเพชรอ่ะ
เออ เพราะว่าไอ้นี่
พอกัดสีแล้วมันได้
เออเออได้ได้รู้เรื่องรู้เรื่อง เดี๋ยวทำไว้ให้ จะได้รู้ไงว่าเอาแบบต้องการไม้แนวไหนเพราะว่าถ้าเป็นแนวเราอาจจะทำไปแล้วไม่ถูกใจ
ได้ ได้
แบบอันต้นนั้นก็ได้ใช่ไหม
ต้นไหนนะ
ต้นนั้นต้นสีเหลือง
ค่ะ มันหวานหน่อยมันกัดแต่ว่าอาจจะปลูกหลายต้นเพราะว่าใบมันน้อย
ใช่เราต้องปลูกหลายต้นเราส่วนมากชอบแบบหลายๆต้นน่ะ
อืม
เวลามันแบบ
สีขาว
ไม่ค่อยแตกใบมันก็จะได้สวยๆหน่อย
เอาต้นใหญ่ๆไปก่อน เดี๋ยวพี่ไปขายให้หมดรอบชุดหนึ่งก่อน ถ้าต้นไหนยังไม่หยิบไปก็คือรอให้มันโตขึ้นนะพี่
ได้จ้า
มันได้หมดรอให้มันกัดสี
ได้ได้ได้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอมันเลิกไม่ค่อยมีเพื่อนมันก็เริ่มโตแล้วล่ะ
ไปใส่หลอดก่อน อันไหนเอาต้นที่ไปขายได้เลยอ่ะ มือขัดหน้าไปอันนั้นก็ได้นะต้นนั้นอะ
มันสิแล้ว